สวัสดีครับผม มาครับวันนี้อยู่กับทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะครับผม วันนี้มาลงหางบุกเบิกนะครับผม กับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับผม แล้วก็ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะครับ มาครับวันนี้มาลงหางบุกเบิกหางซีนะครับไงหอมๆเลยครับผม โอ้ มึงครับ ดินง่ายขนาดเข้าใกล้ว่าไรนะครับเมื่อนี้ เออบอกเลยอ่ะ หยาบเลยงานนี่ เอา ตามสถานการณ์มันแล้วเนาะครับผม ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องลง ลงหางบุกเบิกไว้นะครับเพื่อเก็บความชื้นของ ของดินนะครับ แต่ว่าแปลงนี่เพิ่นอาจจะ แปลงนี้เพิ่นลงหางดิปเปอร์พร้อมนะครับทั้งหางดิปเปอร์ทั้งหางสาม เอา เน็ก เอา ครับ วันนี้ตีคู่กันเลยนะครับผม ไงหอมหอม <laughs> คือสิบ่ได้เห็นผมเรียนมันก้นรถหรอกครับไม่ไหวครับยอมแพ้แบบนี้ ตายบอกเลยตาย ขอลาออกเลยแบบนี้ นี่นะครับผมโอ้ยตีคู่กันไปเลยเป็นไงครับขีดไทยเพิ่นงามบ่ เที่ยงกันอิดเลียดนะครับ นี่แหละครับข้อดีของผานมันมันซ้ำกันเนาะ บ่คือของผมเด้ของผมผานเปลี่ยนทีละใบ <laughs> อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนะครับ ของทีมงานนี่ มันก็เลยขีดไถมันเลยงามนะครับ นี่ครับโอ้ ขนาดไถหางสามยังยังซ้ำนี่นะครับ ถ้าถ้าถ้าซากว่านี่เนี่ยแห้งนะครับนี่ปลูกประทันเลยได้นี่ เอาครับผมคลิปนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการไถหางบุกเบิกของทีมงานไร่พรเจริญสองเลยนะครับว่า เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส กับหนึ่งร้อยแปด เอ็ม เฮ้ย เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส สิเป็นจังไดนะครับผมเอาเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับผม โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ผู้มึงก็สิมวนอยู่นะครับ เจ้าผู้ไทยนี่ตีครับมันไง <laughs> โอ้ เอาได้ก็ว่าเป็นยังครับเพื่ออรรถรสในการรับชมเนาะ โอ้มันจะคันแรงๆเลย สุดจัดอีหลีครับช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหายหางบุกเบิกนะครับ แต่แปลงนี้คือสิบ่มีจมไม่เห็นหรอกครับผม อ่ะ แล่นเร็วโพด <laughs> เขียนหนึ่งยังมาแล่นเร็วแท้ อ่ะมึงคู่ตาลอยแปดเท่านั้นแน่นี่ โอ้มีแต่คันสุดๆครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไผเตรียมดินมาท่านกะง่ายมาห้อมแล้วครับ ฝนถ้าได้ไปไปเลยครับบ่ตกอีกเลยว่ามันสิตกอีก เอา จัดเข้าไปเฮา จดจัดฟาดบึ้ม อ๋อแป๊บเดียวไปฮอดพุ่นแล้ว <laughs> แต่แล้วน้ำหางสามน่ะ โอ้ โพดโพด โอ้ยมาแม่นหางสามไม่ละหางสี่ตั้งหาก เอา เดี๋ยวไปดักทางหุ่น มาอยู่ใต้ร่มบ่ได้มันไง ครับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอ็ด เห็นเรียนนั่นสิเร็วเหรอเด้อครับนี่ เออไปใช้บ้าน ไปจับงานใหม่บ่ จับงานใหม่แล้ว เอ้าไปคนละทางไป <laughs> ผมจะไปมันขั้นไหนบ้านนี่ โอ้ตาย เอาว่าเป็นยังครับ มา มาชมผลงานเพิ่น เล็กหน่อย เห็นได้ครับ ตรงที่ลี่ อ่า นี่ครับโอ้เสมอกันดีนะครับคนไทย เพราะว่าผ่านมันใหม่ ผ่านใหม่ทั้งสองขั้นเลยนะครับ เดี๋ยวยางผ่านมันซ้ำกันนะครับ อันเป็นริ้วๆเนื้อไม่ยังได้ครับ อันนี้จะเป็น เป็นใบแรกนะครับใบแรก แต่ซุ้มนี่หญ้ามันฟูครับ มันก็เลยเป็นริ้วเป็นริ้ว เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส วี เอส เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ไถหางบุกเบิก หางสี่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปไทยกันได้ไปไทยอยู่ใส่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ